สวัสดีค่ะห้าป่วนบุรีเรืองนะคะวันนี้ป้าก็จะมาเก็บ นี่เต็มเลยเห็นไหม
มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
นี่ มียางเยอะมากมาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
เรากำลังเก็บ เรากำลังนี่ดูดิ
เยอะเลย นี่
เราจะเก็บไปกวนนะคะ
พ่อขอดู
เดี๋ยวกวนยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ใส่
ตอนนี้ขอเก็บก่อนนะ
มี
แล้วก็จะใช้ทั้งลูกดำลูกแดงนะคะ
เดี๋ยวเป็นรอดูแล้วมันก็จะเป็นสองหมีผสมกัน
แล้วก็เอาเกลือใส่น้ำนะคะ
ใช่
ใส่ไปเลยค่ะแล้วก็ ผ่าลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานะคะใส่ในน้ำเกลือนะผ่าไปแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวสักพักนึงเราผ่าเสร็จแล้วค่อยมาแคะเม็ดทีหลัง เดี๋ยวเราจะผ่าอันนี้แล้วก็ จะเอาไปปั่นนะคะ เราจะผ่าเฉพาะลูกที่มัน ยังไม่ดำอะนะคะ เพราะว่าลูกที่ดำส่วนมันจะเป็นส่วนน้อยอะค่ะเนี่ยลูกที่ไม่ดำเราจะผ่าเม็ดออกให้หมดเลย แต่ลูกที่ดำเนี่ย เราจะปั่นไปทั้งเม็ดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราผ่าเนี่ย
เกมมาครับ
มันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ่ายดู มันจะเละใช่ไหมพอเราไปแช่น้ำอ่ะ แล้วมันก็จะยุ่ยไปเลยคือเราจะไม่ได้เนื้อมัน เราก็จะไม่ผ่านะเราจะเลือกผ่าแต่ลูกที่มันยังไม่แก่ยังไม่ดำนะคะ
ตำรวจแบบไหนวะ ออกไปดูดิ
แล้วผ่าให้หมด ผ่าให้หมดเลยค่ะ
ไม่เปิดแล้ว
ผ่าให้หมดนะคะ
โอ้โหแตมโทรศัพท์แอมมันแหบหมดแล้วเนี่ยรู้ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะคะเดี๋ยวขอเวลาผ่าก่อน
อันนี้นะคะป้าแกะเม็ดออกแล้วนะแกะออกหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาปั่น เราจะ ปั่นไปพร้อมกับน้ำตาลเลยเนาะเพราะว่า ป้าจะกวนใส่กระทะอันเล็กเนี่ยกระทะเทฟลอนอะนะ ต้องกวน2รอบ ไม่งั้นถ้าเรา ไปใส่น้ำตาลตอนกวนก็ได้นะแล้วแต่ช่างเอาอันนี้ก็ป้าก็ใส่ไปเลยพร้อมตอนปั่นเพราะว่าเวลาเราแบ่งรสชาติมันจะได้เหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นกะทิกับน้ำตาลทรายนะคะเราผสมเลย น้ำตาล อยู่ที่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะว่าเราเลือกลูก สีดำมากหรือว่าลูกสีขาวมากนะคะ อันนี้ลูกสีขาวค่อนข้างเยอะแล้วก็จะใช้น้ำตาลเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะเปรี้ยวค่ะ อันนี้ก็คนไป กะทิประมาณ800 ml นะคะ เราจะได้เอาไปปั่นเขาเพราะว่าเขาไม่มีน้ำในตัวนะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เราจะใช้กะทิใช้น้ำตาลใช้เกลือแล้วก็ใช้แบะแชนะคะ เราจะกวนแบบไม่ต้องตากแดดเนาะเหมือนมะม่วงนะ เราก็จะแบ่งปั่นนะคะ ก็ใส่น้ำพอให้มันปั่นได้เนาะเครื่องปั่นเขาจะทำงานได้ ใส่กะทิ ปั่นให้เขาละเอียดนะ มันเลือดปั่น ค่อยปั่น เขาจะเนื้อเขาจะแข็งนะคะมันก็จะนานละเอียดหน่อยเนาะ แล้วปั่นประมาณนี้พอนะคะ พอค่ะ เราก็จะเทใส่หม้อไว้ก่อนนะประมาณนี้นะคะ ให้เราชิมตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะว่ามันความหวานมันพอดีไหมเราจะไม่ต้องไปเติมน้ำตาลตอนกวนนะคะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆเนาะ ปั่นให้หมดเลยค่ะก็เทรวมกัน ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกวนนะคะ ส่วนผสมก็ต้อง ใส่แล้วก็ต้องชิมเอาค่ะเพราะว่าความเปรี้ยว มันต่างกันไง ลองดูนะคะ มันตายตัวไม่ได้อะ นี่เราก็เริ่มเอาเขาตั้งไฟนะคะ ก็กวนไปค่ะสีเขาก็จะสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวพอเขาเดือดพอน้ำเริ่มจะแห้งลงสักนิดนึงเราจะเอาแบะแซมาใส่นะคะ เพื่อให้เขาเกาะตัวกัน เวลาเคี้ยวก็จะหนึบๆ อันนี้เนื้อก็จะเป็นหยาบๆนะมันก็ไม่ละเอียดเหมือนมะม่วงเนาะ เพราะว่าเนื้อเขาแข็งค่ะ เกินไปค่ะ ก็จะเริ่มมีกลิ่นกะทิ อันนี้ป้าทำ2รอบนะเพราะว่ากระทะมัน จริงๆมันใส่หมดแหละแต่ว่ามันเกือบเต็มเลยอะค่ะ มันก็จะคนยาก อันนี้อาจจะเร็วกว่าด้วย ทำทีละครึ่งเนาะ เขาจะได้แห้งเร็วๆ ต้องคนไปค่ะ การไม่ให้เขาติด ก้นกระทะไม่ให้เขาไหม้นะเพราะว่าเขามีน้ำตาลแล้วใช่ไหม กลิ่นกะทิหอมมากเลยตอนเนี้ย เขาเริ่มร้อน ที่บ้านออกลูกเยอะมากเลยค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เต็มต้นเลยแล้วก็ฝนตกใช่ไหมแล้วก็กิ่งก็จะหนักมาก กิ่งก็จะร่วงลงมา มาอยู่จะถึงพื้นอ่ะ มันจะหักไง ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรให้เด็ก ทำน้ำ ก็ทำแล้ว ทำ แช่อิ่มก็ทำแล้ว ทำแยมก็ทำแล้ว มันก็เอามาลองเอามากวนดูค่ะ เคยเห็นเขากวนแต่แบบ เป็นแผ่นนะตากแดดอะ แต่อันนั้นเขาจะ ไม่เข้มข้นเท่านี้นะเขาจะใส่น้ำเยอะกว่านี้ อันนั้นเขาไม่ได้ใช้กะทินะคะ เขาใช้น้ำเนาะ แต่อันเนี้ย เราจะกวนให้เขาแห้งไปเลยเราไม่ต้องไปตากเป็นแผ่นไงเหมือนมะม่วงอะค่ะ เหมือนที่คลิปมะม่วงกวนอันนั้น ที่เคยลงไว้อะค่ะ อันนี้ก็ เราก็กวนไป ตอนนี้ 9:20 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาใช้เวลา เท่าไหร่ ที่เขาจะ แห้งอย่างที่เราต้องการนะ ดีกว่าให้มัน หล่นทิ้งอะเนาะเวลาฝนตกลมแรงเงี้ยก็ร่วง ลูกแก่ๆก็ร่วง ว่าหกเลย
แม่เหมือนไอติมเลยอะ
กินไอติมไหม สาวบอกเหมือนไอติม เอาทำแยมให้เด็กๆกินกับขนมปังก็ได้นะคะ ก็เก็บไว้ได้นานเหมือนกัน เราจะกวนเข้าไปเรื่อยๆนะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เขาเริ่มเดือดแล้ว ปัญหาของเมนูกวนก็คือความเดือดเนี่ยค่ะ เดือดแล้วก็กระเด็น มันร้อนมากนะคะ เขาเริ่มร้อนเขาก็จะ กระเด็นขึ้นมาเห็นไหม กระเด็นแบบรุนแรงมากนะคะ ก็จะเจ็บๆหน่อยนะ ยิ่งตะหลิวเราสั้นที่คนเราสั้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้รับความเจ็บปวดมากเท่านั้น ระวังนะคะ พองเลยนะ แต่ป้าค่อนข้างที่จะ หนังหนาแล้วค่ะ กวนมาหลายอย่างแล้วมันก็เลย แต่ก็เจ็บนะ ยังเจ็บอยู่ เดี๋ยวจะกวนเขาอีกให้เขาแบบ งวดลงอีกนิดนึงนะคะเรามีแบบใสเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะใสๆแบบนี้ แล้วก็จะเหนียวๆมีรสชาติหวานนิดๆถ้าใครไม่มีแบบแชร์ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้นะคะ ใช้แป้งข้าวโพดละลายน้ำอ่ะ ควันก็เริ่มมา ก็จะกวนไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มจะแห้ง นึกถึงอะไรนะ พุทรากวน นะ แต่ว่าอันนี้เขาจะไม่แข็งแบบเหมือน เวลาเรากินมันจะไม่แข็งเหมือนเรากินพุทรากวนมันจะเหมือนมีเม็ดใช่ไหมมันจะแบบ เม็ดขาวๆเล็กๆอ่ะ แต่อันนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น กวนขายก็ได้นะคะทำแล้วก็เอาแพ็ค ใช้กระดาษแก้วที่ห่อ มะขามอ่ะ ที่เขาทำมะขาม ใช่มะขามสามรสอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็พอเรากวนเสร็จเราก็รอให้มัน เย็นสักนิดนึง แล้วก็ ค่อยๆมันเด็ดออก แล้วก็ห่อกระดาษ ใส่กระปุกขาย ก็สีสวยด้วยนะ น่ากินด้วย หรือจะกวนเสร็จแล้วพอแค่ประมาณปั้นได้อย่างนี้เราก็ เอาปั้นแล้วก็คลุกในน้ำตาลกับ พริกอะค่ะ เห็นไหมที่เขาคลุกมะขามหรือลูกหยีหรืออะไรอย่างนั้นน่ะพริกป่นเอาไปปั่นให้ละเอียด แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็น่ากินนะ ทำได้หลายอย่างค่ะ หรือถ้าเราแบบว่าไม่อยากจะกวนแบบนี้แล้วก็กวนแบบ เหมือนทำเป็นแผ่นเหมือนมะม่วงกวนแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำอะค่ะเป็นแผ่นเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ แล้วก็ฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคเยอะ ทำแบบนี้ดีกว่า ร้อนๆเสร็จใหม่ๆ เก็บ ปิดฝา เก็บไปกินได้นานนะคะ ดีกว่าปล่อยเขาร่วงทิ้งเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะใส่แบะแชค่ะ คนเร็วๆหน่อย <laughs> คนช้าไม่ได้มันกระเด็น นะตอนนี้ก็ ผ่านไป ครึ่งชั่วโมงนะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ จากตอนแรกเขาเป็นสีแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เนื้อเขาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยใสๆเริ่มใสแล้วค่ะ แล้วก็ คนมาตลอดนะคะดู
อันนี้สิอันนั้น
รอบทิศทาง กระเด็นไปหมดเลยค่ะ
สีเข้ากับอันนี้อีกอ่ะ อันนั้นสีเข้ากับอันนี้อีกอ่ะ
ใช่เพราะกวนไปเรื่อยๆแล้วสีก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะสีเขาจะน้องแตมไม่เอามาคนค่ะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครจะทำแบบเป็นแผ่นตากแดดเหมือนมะม่วงกวนนะเนี่ยประมาณนี้ก็พอได้แล้วค่ะเอาไป พักให้เย็นแล้วก็
ได้กินเนื้อมันด้วย
เอาไปเทใส่ถาดเนาะแล้วก็เริ่มตากแดด ใช่
ได้กินเนื้อมันด้วยเนาะ
ค่ะ
พ่อมีเนื้ออยู่
แต่ว่าเราจะทำแบบแห้งไปเลยเนาะ จะกวนให้เหมือนกล้วยกวนพุทรากวนทุเรียนกวนมะม่วงกวนไม่งอแดดอันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ไม่งอแดดเหมือนกันค่ะ
อร่อย เอ้ย
ด้วยที่ว่าตัวของเขามันไม่มีน้ำตาลเนาะเราต้องใช้น้ำตาลช่วย เพราะไม่งั้นมันจะเปรี้ยวมาก อันนี้ กระทะละ น้ำตาลประมาณ700 กรัมอะค่ะ หนึ่งกระทะเนี่ยหนึ่งรอบ
หัวไอ้ดู
ใช้น้ำตาลไป
กินก่อนเตรียม ยังไม่ของเซลคลิป
กิโลครึ่ง
เหนียวเลยแข็ง
เนี่ยเขาเริ่มเหนียวแล้วเริ่มใสแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาแห้งอีกนิดนึงเราจะใส่แบะแชร์นะคะ50 นาทีนะ มันเริ่มแห้งแบบนี้แล้วป้าก็ใส่แบะแชร์นะคะ
โหโคตรใสเลย
ใส่แบะแชร์ไปครึ่งนึงเนาะ
ทำไมแข็งจัง
พอค่ะ
แข็งจังเลยอะนี่
เพราะว่าถ้ามันแห้งกว่านี้แล้วมันจะกวนยาก
ติดตัวกันด้วย
แบะแชก็จะไปช่วยให้เขา
มี
พับประสานตัวกันใช่ไหม
ไง เหนียวจริงๆจนแห้ง แห้งเลยเหนียว
แล้วก็ ป้าคิดไว้ว่าน่าจะกวนประมาณ2 ชั่วโมง นะคะ ก็เริ่มจะเหนียวอย่างเงี้ย เหนียวแล้วนะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าย่อท้อ
แม่ทำไมแม่ไม่เอาแบตแชร์ไปแช่ตู้เย็นแล้วทีเนี้ย ก็เอามาปั้นเป็นรูปทรงอ่ะแม่เอาไหม
กวนไปเรื่อยๆ
แม่เอาแบตแชร์ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มาปั้นรูป
จริงๆถ้าจะไปตากแดดอย่างเงี้ยก็เอาไปตากได้แล้วนะเอาไปทำเป็นแผ่นตากแดดได้แล้ว แต่ว่าป้าไม่ตาก เราจะกวนไปเรื่อยๆค่ะแล้วเดี๋ยว เราดูกันนะ น่าจะประมาณ2 ชั่วโมง นี่ค่ะ นี่เราก็ใกล้จะพอแล้วนะ สีกำลังสวยเลยเนาะ เรา ไม่ต้องนั่นนะคะเขาก็จะแฉะอยู่แบบนี้ก่อนเนาะพอเดี๋ยวพอเขาเย็นอ่ะ เขาก็จะเซ็ตตัว ใกล้จะพอแล้วค่ะ
แล้วก็
เลือดกระเด็นไปหมดเลย เริ่มแห้งแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพอเขาเย็นเขาก็จะเซ็ตตัวมากกว่านี้ แล้วก็จะสามารถ จับเขาเป็น ก้อนกลมๆ แล้วก็เอาคลุกในน้ำตาลก็ได้นะคะ เราจะไม่คลุกก็ได้นะ ด้วยความที่เขาเป็นผลไม้เปรี้ยวนะคะ มันก็จะแบบไม่เหมือนมะม่วงเนาะมะม่วงกวนมันก็จะหวาน กล้วยกวนอะไรเงี้ย มันมีแป้งไงคะ แล้วก็จะเป็นแบบ เรากินกล้วยกวนมันก็จะเป็นก้อนเนาะ แข็งๆหนึบๆแต่อันเนี้ย ลักษณะเหมือนกินมะขาม สับปะรดอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาแห้งอีกนิดนึงก็จะปิดนะคะ แล้วก็รอเขาเย็นตัว แล้วเราค่อยปั้น อันนี้เราจะไม่ได้ปั้นให้ดูเนาะเพราะว่า คือทุกคนก็ปั้นได้อะเนาะ
แม่ขา
ให้ดูว่าเราพอแค่ไหน
แม่ขาอย่ามาดูด้านหลัง
ก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆ ทัพพีที่เป็นซิลิโคน หักไปแล้ว วันนี้ก็เลยใช้อันนี้แทน เดี๋ยวให้เขาแห้งอีกนิดนึง นี่ค่ะ ก็ ถ้าใครชอบแบบหนึบๆกว่านี้แข็งๆกว่านี้หน่อยก็ ควรต่อไปอีกสัก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอยากกินนิ่มๆแบบเหมือนสับปะรดกวนอย่างเงี้ย
แม่ขอชิมหน่อย
ก็ ร้อนนะคะลูกร้อน
ขอบกรอบอ่ะ ขอบกรอบร้อนไหม แม่ขอบกรอบร้อนไหมอ่ะ แม่ขาขอบกรอบร้อนไหม
ร้อนค่ะลูก
ร้อนเหรอ ซ่อมน้องหน่อยเลย แม่จะซ่อมน้องสิ กลายเป็นลูกอะไรไปเลย
อย่าใช้ไฟแรงนะคะตอนนี้เพราะว่ามันจะไหม้ง่ายมากเลย ใช้ไฟเบานะคะ ยังมีน้ำอยู่นะ อันนี้เราไม่ต้องคิดนะคะว่าเฮ้ยมันยังดูแฉะๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใส่แบะแชไปนะคะถ้ามันเขาเย็นตัวลงเนี่ยมันก็จะจับตัวกันเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเขาก็พอเขาเย็นตัวปุ๊บเขาก็จะมีความเหนียว แล้วก็จะเกาะตัวกัน สามารถให้เราปั้นได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ